เคยกินไหม
คุณ คืออะไรคะ
อ่าเขาเรียกว่าขนมเทียน แต่ถ้าทางเหนือบ้านน้องเปิ้ลฮ้องขนมจ๊อกเจาะ ไม่รู้ว่าทางภาคใต้มันเรียกขนมอะไร โอ้นี่เจ็ดพันห้า อันนี้ผ้าไหมแท้ ไหมแท้ก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ ใส่มาก็สวย ลื่นๆ เจ็ดพันห้า สวยมากเลย
งามปะล้ำปะเหลือ
เออ งามแต่งามเอาโกโก้ปั่นอร่อยไหมคะ อ่าสุดยอด เจ๊เรากินอะไรคะ
โกโก้อะไรนะ
<laughs>
ยังไม่รู้เลยว่าคืออะไร
ยังไม่รู้ ก็ยังสวยเหมือนเดิมนะคะ วัดบ้านก๋ง ลมเย็นเย็นอากาศกำลังดีเลยเจ้า อันนี้ค่ะ อืม รู้จักไหมรู้จักซาวบาทไหมคะ เปิ้ลบอกซาวบาทรู้จักไหมซาวบาท
รู้จักอยู่ครับ ซาวบาทคือยี่สิบบาท
<laughs> ซาวบาทคือยี่สิบบาท เชิญไหว้พระค่ะไหว้พระก่อน ไหว้พระก่อนไหว้พระค่ะ อืม ไหว้พระก่อนค่ะไหว้พระก่อน
ไม่ไปไหน เชิญได้พระนะคะ
ค่ะมาไหว้พระด้วยกันค่ะ ไหว้พระไหว้พระ วันนี้พา เอฟ ซี มาเที่ยววัดบ้านก๋ง ไหว้พระค่ะ ครั้งก็ยังสวยเหมือนเดิมนะคะ วัดบ้านก๋ง ลมเย็นเย็นอากาศกำลังดีเลยเจ้า วันนี้พา เอฟ ซี จากระยองฮิระยองมา อากาศดีไหมคะ เย็นหรือยัง
ก็ได้ครับ
เย็นพอได้
ไม่หนาว
ไม่หนาว
ไม่หนาวอย่างที่คิด
ค่ะ แต่เย็นนะเนี่ย นี่ลมนี่สวย
แล้วแต่บุญกรรมแต่ไว้พระท่านมายุ่งด้วยเลย
ไข่ยักษ์ไข่ยักษ์น้ำ
อืม
นี่วัดเหนือวัดไหน
วัดบ้านก๋งเจ้าสวยนะเดินมาเลย
สมัยสมัยเมื่อก่อนนี่เขาจะเอาใส่ย่างไปกินนะเจ้า
เจ้า สมัยเดียวแล้วเจ้าสมัย
เอาไว้โชว์เจ้า
ไว้โชว์
ขนาดนี้แล้วก็ตอง
<laughs> เห็นอย่างเงี้ยกัดตองแน่
อันนี้เจ้าสาวเชียงใหม่นะเจ้า
เจ้า
เมืองน่าน
เมืองน่าน
งามเชียงใหม่เจ้า
กระต่ายกับผู้ตัวแม่ อันนี้กระต่ายเข้า
อ่า อันนี้ อันนี้ <laughs> อันนี้กระต่ายตัวแม่เหรอเนี่ยนี่กระต่ายตัวแม่
อันนี้อันนี้กระต่ายเข้าค่ะ
เออนี่กระต่ายตัวแม่ อยู่ได้ เขาเรียกว่าตลาดชุมชนค่ะ
อ๋อ
นี่ไงงา
เออ
งาดำ
งาดำงาขาว
ที่แม่ทำ
อ๋องาขี้ม่อนมันคนละอย่างกันอันนี้งาดำธรรมดาไม่ใช่
งานไอ้เนี่ยแหละโอ้พักกา
งาคั่ว
อืม
อ้าว กันสัญญากัน เนี่ยผักกาดดองที่ซื้อไปกินน่ะ
ตลาดชุมชน มาอัปเดตอีกครั้งหนึ่งค่ะ กับ วัดบ้านก๋งใช่ไหม เจ๊นาเคยมากี่ครั้งหน้าน่านอ่ะ
ยังไม่
ครั้งแรก
ครั้งแรกค่ะยังไม่เคยมาเลยค่ะครั้งแรกค่ะ
อ๋อ ประทับใจไหมคะ สวยไหม
ค่ะสวยค่ะ
อ้าวเข้ามาตรงไหน
นี่อะไรล่ะคะ งาคั่วเหรอคะเนี่ย
อ๋อ
พี่คะเข้ามาตรงไหนห่อใหญ่กว่าเดิมค่ะ
<laughs> เท่าไหร่เอ่ย
เมื่อกี้อันนี้สาวบาทค่ะ
ที่สามบาท
อันนี้ก็สาวบาทเหมือนกันตะกี้ตั้งนอกก็สาวบาทค่ะและถุง
นี่ไงที่คุณก็ทำให้กินเมื่อคืนเนี่ย
<laughs>
ที่คุณก็ทำให้กินเมื่อคืนนะ
นี่ไง นี่ไง
อันนี้อะไรคะ
เจ๊ไต่อันนี้ อันนี้ยังไม่ได้ทำใช่ไหมไก่
อี
ใช่ ตากมา เราต้องไปทำเอง
โอ้ทำเองก็มันจะล้ำเหมือนต้นทำกะ
นั่นนะกะงั้นก็ต้องซื้อที่เปิ้ลทำไปเลย
เมี่ยงไปฝากย่าไอ้
เมี่ยงกะ
ฝากย่า
เคยกินไหม
คืออะไรคะ
อ่า เขาเรียกว่าขนมเทียน แต่ถ้าทางเหนือบ้านน้องเปิ้ลฮ้องขนมจ๊อกเจาะ ไม่รู้ว่าทางภาคใต้มันเรียกขนมอะไร
ข้าวต้มมัดใส่ใส่ไอ้นี่หรือเปล่าคะใส่ ถั่วไหม
ถั่วก็มีจ้ะ
เอาแบบใส่ถั่ว
อ่า นี่ไง
สองหน่วย
กินเป็นเหรอคะ
เป็นสิคะนี่
อ่า ขนมเกลือ
เอาค่ะเอา
ใช่ มามาเที่ยวทั้งทีต้องลอง
อันนี้แข็งบอก เอาอ่าเท่าไหร่คะ
อืม
เอาอันนี้ก็เป็นห้าสิบไปเลย
อืม
นาซื้ออะไร
ซื้อขนมไปแจกกินกันเนี่ย
อืม มา มาเที่ยวน่านก็ต้องกินขนมเมืองน่านนะคะ
ขายยังไงอ่ะ
ชิมด
ขายอันนี้ก็
ู
ฮะ
สามห่อยี่สิบ
อ้าวมันก็ไม่พอสิ
หนมอะไรหนมเกลือ อันนั้นหนมอะไรหนมหนม
เอาห้าสิบบาทนะคะเอาห้าสิบ
วันนี้เปิ้นก็จักตอก จักก็ไปแปลงอย่างคะยาย
น่าซื้อไปแล้วเอาลองชิมเบิ้ง
แปลงหมวกเนาะ
นี่พี่นาหนมเกลือคือ
โอ้ นะ มีเวลาว่าง
เอาชิม
อ่า มะแขวน เครื่องเทศทางเหนือ มะแขวน
เออหอมเนาะ
กินดู อ่ามันเป็นข่าพี่เขาใส่ข่ากระเทียมตะไคร้อะไรพวกเนี้ยมันไม่มีอะไรเลยอย่างอื่นนอกจากพริก
อืม ขายยังไงอ่ะ
ถูกที่จริงก็เป็นหมูห้าสิบบาท
นี่นะจิ้มกับเนื้อจิ้มเนื้อย่าง
เอาแค่นี้ก็พอ อ๋อเนื้อที่ไม่ทาน
หมูย่างได้หมดพี่เนื้อหมูได้หมดจิ้มเนื้อเนื้อหมูย่างนี่อร่อย อันนี้อันนี้ต้มหวาน ได้ฮะลองก็เหมือนน้ำตาลที่มันใช้ใส่น้ำขิงเนี่ยลักษณะเดียวกัน
ได้
ใช่
อืม
มันจะหอมเนาะ
อ่า
เวลาไปทำขนมก็หอมกว่าน้ำตาล
อ๋อเป็นน้ำตาลอ้อยครับฮะ
เจ๊นาไหนดูสิโอ้โหอะไรดี
น้ำตาลอ้อยน้ำต้มอ้อย
เนี่ย เดาเหรอ
เอาไปเอา อ๋อโอเค
ขาดความหวานกำลังมองหาเมี่ยง
อ่ะอ่ะเอาส้มถุงหวานถุง
ชาหรือ
โอเคโอเคแล้วเราซื้อฝากไอ้ไอ้นี่มีอยู่ก่อน งาก็หมกควันมีอยู่ก่อน
ลูกอม นี่เขาเรียกว่าเมี่ยง
ข้าวเหนียวอ่ะพ่อเนี่ยชอบกินกับข้าวเหนียว
โอ้อันนี้เขายังไม่ได้ทำจะเป็นเมี่ยง
โอเค ไทย
มัน
หวาน
รู้สึกใจ
รู้สึกใจดีไหม
แดงใจยี
อ๋อ
น้ำพริกน้ำผักละหันกับน้ำปลาส้มมาได้
<laughs> เราจะเอาอย่างน้ำพริกน้ำพักเหรอ จะเอาน้ำพริกน้ำพักเหรอ
แม่เขาอยากน้ำพริกน้ำผัก
อ๋อ เดี๋ยวไปแวะตลาดท่าวังผาก็ได้เนาะ
อ่าเดี๋ยวเออเดี๋ยวเดี๋ยวพอแล้วเดี๋ยวเราไปพอให้
เจ้า
อ่าโอเคเจ้า
ที่นี่ไม่มีปกติมีนะ เนาะ
เอา
วันนี้มี
อย่างนั้นนี่มาแควนนะมาแควนสามารถที่
นี่ไงถุงใหญ่ก็มีค่ะ มาเลี้ยง
โอเคค่ะอันนี้เอาถุงใหญ่ไปเลยมันจะได้มันได้เปลืองถุง
หมกแควนเมืองน่านหอมนะเนาะขึ้นจื่อเนาะ
อ่ะอันนี้งา
งา
แม่ทำคนเดียว เดียวจะ
ละเมี่ยงนี่มีกระส้มกะ
มีแมงหวานกว่านี้เจ้าสีแดงนะจ๊ะ
อ่ะ
นี่โลนี่โลเจ้เป็นกำอ่ะ
อันนี้อ่ะอันนี้เป็นกำเอากำใหญ่
อันอันที่หนังละสีแดงจะเป็นหวาน
อืม
อ่ะอันนี้ส้มเนาะอันนี้ส้มอ่ะอันนี้จำไว้
จะต้องไปทำเองนะเจ้า
อืม
เขียนแต่อันนี้แดอันนี้หวาน
อืม
อันนี้อะไรอย่างนะ อันนี้ถุงกระไดจ้าอันน้อย อ่ะสิบบาท
อืม
สองถุงซาวไอ้สามถุงซาวอย่าง
<laughs> ซื้อหลายด้วยไหมกล้ามันถึงรถให้เจ้า
อ่า มากันนั่นแล้วเราซื้อไปเท่าละ
อืม แถมไปเลย
หมกแฟนซื้องา ซื้อไปฝากอย่ามันอ้อยได้แล้วมันก็
อืม เมี่ยง
อ่าเมี่ยง ซื้อไปให้คนเฒ่ากินไปละ
อืม เพราะว่านี่อย่างนี้ประขามป้อม
คนเฒ่าปู่จะกินหวานคนเฒ่าแม่จะกินส้ม
แม่อาจจะกิน ส้มอ่า
เออ
นี่ไปกันได้จ้ะ
คนเท่าปัจจัยจะเนี้ยน่ะ
ฆ่ากันไปไหน
อ่า
คนเท่าปัจจัยจะมากเปรี้ยวมากหวาน
เอาที่เป็นกำตัวนะ
มันเป็นอย่างเอานั่นนะเอากำเอากำนั่นส้มเนาะ
อันนี้
อ่าอันนั้นหวาน
อันนี้ต้องไปทำเองเจ้า
ออมเป็นอย่างเจ้า
จะเอาหวานเอาส้มเจ้า
เป็นอย่างมันต้มกับเด็กก็ใส่เกลือกันได้ค่ะ
เออ ชอบมาเอาว่าถึงเล่า
เอ อ มาถึงแล้วนะคะนี่
อ่า
อุ้ยนั่งไม่ได้มันลื่นยืนดี
อ่า
นะ
กว่า
เดี๋ยวจะ
เดี๋ยวจะหงายท้อง
ว่าเดี๋ยวจะ ว่าเดี๋ยวจะหงายท้องอ่ะ อ่าพี่นาหันค่ะหนึ่ง
ข้าวเหนียวปิ้ง
มาอัปเดตอีกครั้ง
นี่เหมือนแห้งเนาะ
อืม
แห้งเตี่ย
ลองต้องลองข้าวมันปิ้งนะคะ ที่นี่ข้าวมันปิ้งของ
อ่าของเขาอร่อย
แม่แม่จะอร่อย
เจ้า ของผู้สูงอายุ
นี่ต้องขนมครกค่ะ
ขนมครก อืม
ไหน
โบราณค่ะ
อืม
ดีนะ
พี่นาเกิดทันไหมขนมครก
อืม
โอ้ยทำไมแบบนี้เราก็ทำขายอยู่ตอนเด็ก
อ่า
เรา
ๆนี่อะไร
เราทำขายแล้วเราทำอะไรกับเขาไหม
หมดแล้วเหรอ หมดแล้ว แบบนี้กรอบ นี่แบบกรอบเหรอ ถุงเท่าไหร่คะ ถุงละบาท เออเจ้าเจ้าถุง
สาวทอผ้านะคะนี่
เดี๋ยวนะคะ ให้หญิงทอผ้า
ให้แม่หญิงทอผ้าค่ะ
คนคนเอากล้องมาไปไหนนะ
ขึ้นไปค่ะ
อืม
อืมเคยเห็นไหมครับนี่
เออเคยเห็นแต่ไม่เคยเห็นแบบของจริงอ่ะ
อืม ของจริงอ๋อวันนี้เจอของจริงแล้วเป็นไงบ้าง
ใช้ใช้ได้ได้ไหมนี่
ได้ดิได้ได้ได้
อยากลองสอย
เออ
เรานั่งจะหัก
ได้เอานั่งดูก็ได้
เออหักแน่นอน
<laughs> ไม่หักมั้ง
ใช้เหยียบใช่ไหม
เออไม่รู้เหมือนกัน
ต้องใช้เหยียบ
ป้าก็ทำไม่เป็น
ผมว่าต้องใช้เหยียบ
อืม
เหยียบเพื่อให้มันขึ้นแล้วก็สอย
เออสอย
เลื่อนเข้าไป
อืม สอยสอย
โอเคครับ
ค่ะขึ้นมาข้างบนอ่ะซีของเราหลังจากทำบุญแล้วก็ มาแวะช้อปปิ้งที่ลำดวนผ้าทอค่ะ แต่ละคนก็ได้ คนละพื้นสองพื้น
อ๋อสวยป้าใส่เลย
อืม
ได้
ยานนั่นแหละ
คำเพิ่มนี่พันห้า
อุทยานแห่งขาย
อืม
ของอุทยาน
อ๋อตอนนั้นที่เราไปเที่ยวด้วยกันนั่นนะ
อ่าอ่าอ่าของอุทยานน่ะพี่นง
อืม ที่เราไปนอนนั่นนะคะ
ผืนนั้นไปไหนละเออ
อืม
จำไม่ได้แล้วผืนนั้นอยู่ไหนแล้วเอาไปใส่
โอ้นี่เจ็ดพันห้า
ไปตัดมั้งตัด อืมสวยเนี่ย
อันนี้ผ้าไหมแท้ไหมแท้ก็จะเป็นงี้เนาะใส่มาก็สวยลื่นๆเจ็ดพันห้า สวยมากเลย
งามปะล้ำปะเหลือ
เออ งามแต่งามว่าโอ้โหเซ็กซี่เลย
สวยไหมคะ
เซ็กซี่มากเลย
สวยไหมคะ
มาทีลองได้นะเขามีห้องลอง อืม
สวยไหมคะเอาเลยงั้น
เออเอาเลยถูกใจแล้วใช่ไหม
ค่ะเดี๋ยวเลือกก่อนสองระหว่างสองชุดนี้มันเหมือนกันมีอยู่สองชุด
อืม อืม ไหนดู
ไม่ต้องใส่ละค่ะก็ที่นั่นก็
อ๋อ ใส่ได้อยู่แล้ว
ได้
แล้วชอบสีดำเลยเนาะ
ใช่ชอบสีดำแล้วเพราะคนอ้วน
อื ม ไม่อ้วนหรอก
อ้วนนะพี่นาไม่อ้วนไม่รู้พี่นาไม่รู้ว่า อวบจังดี
อวบอวบระยะสุด
ใช่ อวบอวบอืม
อวบระยะสุดท้าย
อืม
ใช่ของพี่มีเอามาแล้วชุดหนึ่ง
อืม
แต่มันเป็นเอี้ยมแบบนี้เอี้ยมอ่ะ
อื ม
ไอ้นี่มันเป็น
อ่าถูกใจใช่เลย
เลดี้ นั่นแหละคุณต่ายน่ารักคนผอมใส่อะไรก็น่ารัก
โอ้ยอย่าไปพูดอย่างงั้น
ไม่นั่นแหละคุณต่ายไง
อ๋อเราใส่อะไรเราก็น่ารักใส่
ไม่ใช่ถ้ารักแล้วมันไม่สวยอะลูกเสื้อแบบนี้ก็ต้องใส่แบบ
เราก็ใส่ที่มันเปิดพุงกะ เราก็ใส่ที่มันเปิดพุงกันเอา
อืมอ่ะเราก็เอาตัวนี้แค่นั้นอ่ะสี่สิบแปดเนี่ยใส่ได้แน่นอน
อืม
ลองดิ ห้องลองมีสามตัวคนละสามตัวสามตัว ไป
ก่อนได้สองตัว
เราเดินไปทางนี้แป๊บหนึ่งไหมไปดูปะไปดูวิวแป๊บหนึ่ง อ่า มันจะมีผ้าตากตรงเนี้ย เราก็เดินไปดูแป๊บหนึ่งก็ได้ เดินเข้าตรงนี้แล้วจะไปโกโก้แล้วใช่ไหม อ่าป่าป่าป่า สถานีต่อไปคือโกโก้นะคะ เอฟ ซี ตามมาค่ะ อร่อย โอ้พันใหญ่เหมือนกันเนาะ ข้าวโพด อ๋อ เดี๋ยวซื้อข้าวโพด
สตรอเบอรี่ไปทานไหมครับร้อยเดียวนะครับ
อะโวคาโดนี่โลเท่าไหร่นี่
หกสิบ
โลเท่าไหร่นะคะ
เนี่ย
อะโวคาโดโลเท่าไหร่นะ
บ้านเราแพง
หกสิบค่ะ
หกสิบอันนี้ของอะไรของบ้านเราหรือเปล่า
อะไรจ๊ะ
ปลูกปีนี้กินอีกสี่ปี อืม
ใช่ไหม อ๋อเออจ้างใหม่จ้างใหม่
อืม
คะ
อืม
ใช่ไหม
อืมอร่อยไหมอร่อยไหม
อืม
อืม
โลละหกสิบ
อืม
ไม่เอาหลายๆวันน่ะเพราะว่ายังไม่กลับ
ยังไม่กลับ
เขาบอกว่าลูกอมไม่ดีอะ
ไปเชียงรายอีก
แบบไหนพี่พี่สิทธิ์เนี่ยเออเอา
ไปสุพรรณอีก หลายที่มาก
ไหนอีก ผมจะเอาไปฝากพี่แหม่มฝาก พี่หนึ่ง
สถานีต่อไปคือ ร้านโกโก้วัลเล่
เต้เต้เต้นี่ค่ะเต้เขาเขียนป้ายไว้ เต้นบอกไม่เต้นะ
อืม
มาหลอกกัน
อ้าว เหรอ
อืม
ลูกประมาณ
จริง
อืม
ครึ่งโลเนี่ยลูกจริงลูกตอนแรกมันออกมามันจะเขียวก่อนแล้วก็มันก็จะค่อยๆเปลี่ยนสี
ฮะ
อืม
เพื่อนเราปลูกอยู่อยู่ระยองอ่ะ
โกโก้หรืออะโวคาโด
<laughs> เอาแล้วแน่ใช่ไหมโกโก้หรืออะโวคาโด
เพื่อนป้าปลูกอยู่ที่ระยอง
ติดเชื้อนะหมดแล้ว
อ่า
ครับ
อ่าโกโก้วัลเล่สวัสดีค่ะ ไปสถานีต่อไปโกโก้วัลเล่นะคะ
เก้า
เก้าค่ะ อืม เจนาเจนาเยอะมาก
เดี๋ยวเราไปลองชิมโกโก้สดนะคะเขาบอกว่าจะแถมโกโก้สด
ค่ะ นี่
บอกว่าโกโก้อร่อย
โกโก้อร่อย
เวิร์กช็อปเรายังไม่ได้ไปดูนะคะ
ใช่ เวิร์กช็อปยังไม่ได้ดู
แต่เห็นรูปมาแล้วนะคะ
แสดงว่าต้นก็ปลูกไว้เยอะนะ
เออ
เดี๋ยวคราวหน้าไปชมที่วังน้ำเขียวนะคะ
เออ
<laughs> วันนี้วันนี้มาดูงานก่อนใช่ไหมคะ วันนี้มาดูงานก่อน วันนี้มาดูงาน
อืมมา test งานก่อน
ต่อไปเราไปอัปเดตที่วังน้ำเขียว เอฟ ซี ตามมานะ
ค่ะ
ถือว่าเป็นคำสัญญา
ได้ค่ะ
<laughs>
Standard จะเป็นหวานกลมกล่อมค่ะ medium จะไม่หวานมากไม่ขมมากกลางๆนะคะ ส่วน double dark จะเป็นหวานน้อยค่ะ super dark จะไม่หวาน
เอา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 หวานน้อย
ตัวเนี้ย
ช็อกโกแลตที่เวิร์กช็อปค่ะได้ช็อกโกแลตกลับบ้าน ใช้เวลาประมาณชั่วโมงหรือสองชั่วโมงค่ะ แล้วก็ได้ช็อกโกแลตให้เรากลับบ้านด้วยค่าใช้จ่ายที่ห้าร้อยบาทค่ะ ส่วนกิจกรรม B เป็นกิจกรรมทำช็อกโกแลตอย่างเดียวค่ะในห้องเวิร์กช็อปใช้เวลาประมาณสี่สิบห้านาที ได้ช็อกโกแลตกลับบ้าน
อืม
ค่ะ ค่าใช้จ่ายสามร้อยห้าสิบบาท
โอ้โหสายพันธุ์อะไร
เพราะว่าค่ะนั่น
อะไร
ก็จะเป็นเครื่องสำอางแล้วก็
อันนี้ก็คือ
อันนั้นก็เป็นอะไร
ของที่ที่ที่นี่เราทำเองหมดถูกต้องไหม
อืม
ที่ถามเพราะว่าพี่ปลูก พี่ก็เลยอยากทราบ
แล้วยังยังมาเต้าโกโก้ของเราใช่ไหม
มาเต้าโกโก้อะไรโกโก้เราสู้ชีวิตมาก
<laughs>
มันอยากจะโตมากเลยโกโก้อะ
อืม นี่พี่อ้อยมาวันนั้นได้กระเป๋านี้ไป
อ่า
อ่า ได้กระเป๋าไป
โอ้นิ่มเลยนะใช่ไหม
ใช่ใช่เนี่ยโลชั่นนี้หรือเปล่า
อ๋อเปล่าหนูใช้ลิปค่ะ
เออ นี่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 แม่จิใช้อันนี้นี่ ลองดู อันนี้ อันนี้นิ่มนะ หอมด้วย ลองดู ลองดู มันนิ่มเลยนะ ผลิตภัณฑ์จากโกโก้นี่คืออะไร อ๋อนี่แชมพูเหรอ
สามพันสามพันห้าเลยนะคะเนี่ย
หาโกโก้เมืองน่าน ลูกใหญ่ไหม
ลูกใหญ่ค่ะ
อืม
อ่า น่าจะประมาณลูกละครึ่งกิโลนะคะ
เหรอ
อ่า ต้นหนึ่งน่าจะแบบต่อต่อต้นน่าจะได้ประมาณสักสองกิโล
สองกิโล
เพราะเรามีร้อยต้นเราก็จะได้สองร้อย
ร้อยต้นโล <laughs> ร้อยต้น
เขาจะเก็บเขาจะเก็บทุกวันนะคะ เวลาเขาออกแล้วเขาจะออกเรื่อยๆนะคะ
อ๋อเหรออ๋อมันมีพันธุ์ไหมคะเจ๊พันธุ์
อ่า อันนี้เขาบอกว่าของที่น่าน แต่ว่าของของต่ายนี่จะเป็นพันธุ์อ่า
อ๋อ
ของนอกของอะไรอะอินโด
อินโดก็เป็น
อันนี้มาทำช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต
อืม
อืม
อันนี้จะทำเป็นช็อกโกแลตนะคะ dark ช็อกโกแลตที่เราทานกันค่ะ
นี่เป็น dark อืม
เราคนชอบช็อกโกแลต
เป็น dark ช็อกโกแลต อันนั้นเมล็ดมันเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อืม
อันนี้ผ่าออกมาผ่าออกจากเปลือกตัวนี้แล้ว ก็จะทำแบบนี้ก็จะต้องเอาตัวนี้ไปแช่น้ำก่อนหนึ่งคืน
อืม อืม
เพื่อเอาเนื้อออก แล้วก็จะเอาแต่เม็ดร่อนเอาแต่เม็ดมา
อืม อืมแล้วก็มาบด
แล้วก็ต้องมาทำ บดมาน่าจะคั่วหรือยังไงเนี่ยแหละ
อืม นี่ไง ผลิตภัณฑ์
ทุกส่วนเอามาใช้ได้หมด
เออเนาะ ทุกส่วนใช้ได้แล้วนี่
นะคะ
เจ๊เราก็จะ กินน้ำโกโก้อ่า อืมนี่กินอะไรกันคะโอ้
โกโก้ปั่นค่ะ
เอาโกโก้ปั่นอร่อยไหมคะ
อร่อยไหมคะโกโก้ปั่น
อ่าสุดยอด เจ๊เรากินอะไรคะ
โกโก้อะไรนะ
<laughs>
ยังไม่รู้เลยว่าชื่ออะไร
ยังไม่รู้เลย
เด็กสั่งให้ค่ะ
เออเด็กสั่งให้ กินอะไรครับโกโก้
ไม่ไม่มีความหวานเลยสักนิดหนึ่งเป็นโกโก้ที่เป็นโกโก้จริงๆครับ
โกโก้ดิบ super dark ขมเลยใช่ไหม
ใช่ครับขมเลยครับ
อ่า
เดี๋ยวป้าลองชิมดู
ว่ามาลองชิมไหม
อืมอร่อยว่ะ
ไม่หวานเลย
อืมเออ
มันเหมือนเนื้อมังคุดไหม แต่แล้วเมื่อก่อนกินได้นิดนึง
แต่อันนี้มันมีปากหวานนิดหน่อย
อืม
เป็นไงรสชาติ
ช็อกโกแลต
แล้วรสชาติมันเป็นไง
ช็อกโกแลตเอ่อช็อกโกแลตร้อน
มันแผ่น
อืม
ๆแบบว่า ความหวาน
<laughs> อืม อืม
ก็แข็ง
เป็นไงบ้าง
บรรยายไม่ถูกค่ะ
<laughs> เหมือนไวน์ไหม เหมือนเหล้าดองยาไหม
ถ้ามันใส่วอดก้าน่าจะโอเคกว่านี้
<laughs>
ถ้ามันใส่ถ้าใส่วอดก้ามันน่าจะโอเคกว่านี้
อ๋อ เติมวอดก้านิดนึงใช่ไหมคะ อันนี้โกโก้อะไรนะ
โกโก้
ช็อกโกแลตลาวา
อ๋อ ช็อกโกแลตลาวา อืม ช็อกโกแลตลาวา
ชื่นใจนะ
แล้วท่านลองสั่งอะไรคะเมื่อกี้สั่งขนมหรือเปล่าคะ
อ่า
อ๋อ อร่อยไหมคะ
ช็อกโกแลตลาวา
อืมช็อกโกแลตลาวา
แล้วก็วอฟเฟิล มีวอฟเฟิล
อืม ท่านลองสั่งอะไรอ่ะ สั่งแต่นั้นเหรอ ไม่กินขนมเหรอ ไม่มี
โอ้ซุปเปอร์ทวินแฮม
<laughs> มืดค่ำละขึ้นรถกลับไป ในเมืองต่อ วัดภูมินทร์ต่อ
ไปเดินชมวัดตอนเย็น
ค่ะทริปน่านเท่าไหร่นะสองวันสองคืนทริปทำบุญสองวันสองคืน
กลางคืนเวิร์กช็อป
เวิร์กช็อปสองวันสองคืน
วัดที่ขึ้นชื่อเรื่องของความรักใช่ไหมครับ
ใช่ที่มันมีปู่ม่านย่าม่านอ่ะกระซิบรักเมืองน่านอ่ะ
วัดภูมินทร์
วัดภูมินทร์
ใช่ครับเดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นครับ
ครับ